นี่นะจ๊ะ นี่เป็นลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็ไม่เก็บนะคะเพื่อนๆ เราชอบมาเดินแถวนี้ค่ะ เพราะว่า มันมีผลไม้ข้างทาง นี่นะคะเพื่อนๆ แบล็คเบอร์รี่ แต่ว่าอันนี้มันแก่นนะคะ ประมาณประมาณนั้น นี่ก็เป็นลูก เปียเนอร์ ช่วงล่างๆเขาก็เก็บไปหมดแล้วนะคะ ชัดฟ้ารัด แป๊บจ้ะนี่ค่ะ เก็บไม่ถึง ปีที่แล้วเรามาไม่มีสักลูกนะคะ ปีนี้เต็มต้นเลย เราก็อยู่แค่นี้แหละค่ะ มีต้นแอปเปิลนะคะ เก็บไม่ถึงค่ะ แอปเปิล
Apfel.
แอปเปิลลูกนี้อร่อย ภาษาไทยเรียกแอปเปิล
Apfel.
แอปเปิลพันธุ์นี้จะอร่อยนะคะ อมอมเปรี้ยวๆ โอ้ยอยากเก็บจุง นี่ต้น Mirabella รอบที่แล้วที่เรามาเก็บกันนะคะ ปีนี้ ปีนี้มันไม่ออกลูกเฉยเลยอะ แปลกเนาะ สงสัยมันออกสองปีครั้งหนึ่งปะ ปีที่แล้วออกดอกที่เรามาเก็บกันนะคะ ตามคลิปของเราอะ แล้วปีที่แล้วก็ อืม เปียเนอร์อันแรกที่เราให้ดูไม่ขึ้นลูกแต่ปีนี้ขึ้น นะคะ ต้นนี้แหละ แต่ว่าก็ไม่ออก
Aber gut.
ฟอนอัพสื่อถ้ามัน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 อันนี้ค่ะ ไม่ ออกสักลูกเลย
Ich will einen Apfel essen.
Ich finde keine hier.
Was ist das?
Kenn ich nicht. อันนี้ลูกอะไรเราไม่รู้จักนะคะ <laughs>
Guck mal, wie langsam.
Nicht langsam, das ist rot. <laughs>
Das ist
Guck mal, oben, schreib mal.
Ja, ich das.
นี่นะคะ <laughs> ไปขนของเล่นมานะคะ
Ein großes, großes.
น้องพระพรได้ของเล่นดูสิ
So groß, ich habe eine Kutsche bekommen.
อ๋อแล้วก็ต้องมาเปิดยะ
Ja. Wir sehen uns zu Hause.
แล้วเราก็ออกมาซื้อของนะคะ เรามาซื้อ เรามาซื้อหมูสามชั้นก็ถือโอกาสออกมาเดินเล่นด้วยนะคะ
Nein.
ออกมาเดินเล่นแล้วก็ซื้อหมูสามชั้นไปทำกินกันนะคะ ไปย่างนะคะ เจ็บไหมลูกละ
Ich gehe auf die Treppe.
ไปสิลูกละ น่าจะเป็นออโตบานนะ
Wir gehen zum Spielplatz, gehen zum Spielplatz mit meinem Spielplatz, mit meinem...
Schatz, wir haben uns nicht gestritten.
Heute!
Mhm.
Ja!
Wird immer besser, oder? หนูน่ารักกับแม่ไง ทำดีๆ ทำดีๆ
Heute war es wirklich ein schöner Tag. Und, und diesmal ist der Teufel nicht da.
อื ม
Ich habe ihn, ich hab ihn platt gemacht.
Super. Und meine Papiere ist auch in Ordnung. Alles klappt mit Foto.
Ja.
ก็พระเจ้าอยากให้เรามีความสุขไง
Ja.
ใช่ไหมคะเพื่อนๆ
Und Englisch.
เราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ปกติเราก็ต้องส่งเอกสารไป แต่ว่าเราก็ <laughs> ก็
Wir lieben Papa.
ก็เลยส่งไปแบบเป็นรูปถ่ายนะคะ พอดีก็
Papa.
อธิษฐานในใจกับพระเจ้าบอกว่า ให้เขาเขียนมาบอกว่าโอเคนะ ไม่ต้องไปส่งจดหมายแล้ว เพราะว่าเราต้องได้ จริงๆเราต้องถ่ายเอกสาร เอกสารไปแล้วก็ส่งให้เขา แต่ว่าเราก็ผัดวันอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะกว่าจะไปมันก็ลำบากเนาะ อะไรอีกนู่นนี่นั่น เราก็เลยพระเจ้าเลยให้สติปัญญานะคะ ให้แบบเราเอ้ย ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปสิ เขาน่าจะไม่มีปัญหาช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถามเขาโดยตรง เราก็เลยส่งไปก่อน เราก็บอกว่า เออฉันส่งเป็นรูปภาพให้เธอก่อนนะ ถ่ายรูปมา
Schon im Unterwegs.
เอกสารที่มันยังขาดอยู่ แล้วหลังจากนั้นที่เหลือ ฉันจะส่ง
Mama sind schon unterwegs.
เป็น เป็นเอ่อ เป็นจดหมายไปให้เธออีกทีหนึ่งแต่ว่าในใจลึกๆนี่เราคิดในใจว่าพระเจ้าคะ ขอให้เขาเขียนตอบกลับมาว่า ไม่ต้องแล้วนะเธอไม่ต้องส่งเป็น เอกสารมากับจดหมายแล้ว กับไปรษณีย์แล้วอันนี้โอเคแล้วสักพักหนึ่งเขาก็เขียนตอบมาว่า ไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ต้องส่งแล้วนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ก็พาน้องพระพรมาเดินเล่นนะคะ ไปลูกลาวิ่ง นี่นะคะพาน้องพระพรมาเล่น กุ๊กกุ๊ก
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
ทำไมหนูทำอะไรอ่ะลูกมาม่า
Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
ตู
Ich will nicht. Ich will die Welt sehen. Ich will noch einmal auf die Rutsche. Grüß, grüß.
นี่นะคะเพื่อนๆโอ้ เอา ถือกล่อง
Ich muss meine Beine weg.
ถือกล่องแล้วก็วิ่งข้ามถนนเลย ถือกล่องค่ะถือกล่องแล้วก็วิ่งข้ามถนนค่ะ ระวังรถด้วยนะคะ นะคันสุวิดา เอานอนลงดีกว่าหรือว่าเอาตั้งขึ้น
Danke.
เอาฝั่งนู้นก็ได้นะถ้าเมื่อยอ่ะ อ่าโอเคเอาฝั่งนี้มาขึ้นเหยียบ ได้ไหมคะเด็กดีเอาเหยียบไว้นี่ ได้ไหมคะ
Ja. Ähm,
นี่ ฮัลโหล
ein Brief, ein großer Brief mich, ein großer Brief schick, schick, schicken wir zu, schicken wir zu, zu, zu Frau, zu,
<laughs>
zu und zu Panzer.
เฮีย
Nein, das sind wir.
นี่นะคะขน ขนกันแม่ลูก <laughs> ความ นี่นะคะเพื่อนๆไล่ มันนาบ้านเราไหมล่ะ ไปลูกละ
Das sind Deko.
มีรถ รถแทรกทัวร์ด้วย
Mama, im Spiel ist das Haus ein Kindergarten.
อากาศยามเย็นนะคะ ทุ่มหนึ่งยังไม่ถึงบ้านเลย
Mama, im Spiel, im Spiel ist das Haus Kindergarten.
อย่า
Ja.
อากาศยามเย็นนะคะ ออกมาเดินเล่นแล้วก็แวะซื้อของ วันนี้ก็จะกินข้าวดึกหน่อยนะคะ มาซื้อหมูไปย่างนะคะ จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมาเดินเล่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาเดินเล่นเราก็แวะซื้อของเลยใช่ไหมคะ ก็ได้ซื้อของให้น้องมะพร แล้วก็ซื้อหมูมาย่างนะคะเพื่อนๆ แถวนี้ก็จะได้กินมันนะคะ มันปลูกเองจาก จากจังหวัดที่เราอยู่เลยนะคะ ก็จะสดดีนะคะ ต้นแอปเปิลของเราก็ร่วงไปหมดแล้ว แอปเปิลต้นนี้หวานนะคะเพื่อนๆ เนี่ยต้นนี้แต่ว่าเราเก็บไม่ถึงหรอก มันก็ร่วงหมดแล้วนะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้ไปหาเก็บมันกันนะคะ เพราะว่า ซื้อเอา ปกติรอบที่แล้วเราก็มาเก็บตรงเนี้ย นี่ค่ะ ซื้อของเล่นให้ลูกก็ช่วยกันหอบมา มันไม่หนักนะคะ อยากได้ก็ซื้อให้นานๆทีนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่รายได้เสริมในการขายผลิตภัณฑ์เจเนสนะคะ เพราะว่า งานก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ เพราะว่าเนี่ยลูกครูก็โทรมาบอกอีกแล้วว่าให้หยุด แล้วช่วงโคโรนาก็นะคะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราอยู่ต่างแดนเราก็ยังมีหลวงคอยช่วยจ่ายให้นะคะ ขอให้เมืองไทยมีแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเน้นให้ ทุกคนมารอกินเงินเดือนหลวง แต่ว่ามันน่าจะเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้นะคะ เพราะว่า เงินภาษีก็เป็นของเงินประชาชนนะคะ ที่นี่เขาก็จ่ายประชาชนอย่างเช่นเราท้องมามีลูกเลี้ยงเดี่ยว เราก็ลำบากในการที่จะทำงานไปด้วยนะคะ เราก็ได้ค่าช่วยเหลือ ค่ากินนิดหน่อยเราก็ช่วยเหลือบ้านนะคะ อย่างนั้นที่เมืองไทยก็ขอให้มีเกิดขึ้นนะคะ ขอให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำเนื้อย่างกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พระพร บ๊ายบาย พระพร บ๊ายบาย
Warten.
นี่บรรยากาศยามเย็น Willst du Foto machen?
Ja, ich will ein Foto machen.
Hm? Willst du Foto machen hier?
Ja.
Was?